รีดมาเลย ตัวนี้กำลังปรับจูนแต่งเครื่องครับ ไม้ที่รีดอยู่นี้ก็ไม้เบญจพรรณครับ ตัวนี้ก็พอได้ความแข็ง เราลองรีดแนวตั้ง ลองแนวตั้งวิ่งได้ไหม มันจะล้มไหมแนวตั้ง ก็สนใจสอบถามได้ ตัวนี้ยังไม่มีเนื้อคู่ครับ ติดต่อได้ที่ 0614094416 คุณดอม หรือมิสเตอร์ดอม ได้หมด รับซื้อขายแลกเปลี่ยน รับซ่อมอะไรพวกเนี้ย เกี่ยวกับเครื่องงานไม้ ติดต่อได้เลยครับ เอาด้านที่รีดแล้วอะ เอาลงล่างเลย ก็ปรับหน้าไม้มันก็ยากหน่อย พอได้หน้าหนึ่งแล้วเราก็ต้องกลับไม้ เอาหน้าเรียบวิ่งบนหน้าท็อปอะ มันจะวิ่งได้ ก็บางเจ้ายังไม่รู้เทคนิคการรีดไม้ด้วย มาดูเอาว่าเขารีดกันยังไง